สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยอยู่ในสวนจ้า มื้อนี้สิมาเก็บบักองุ่นไปกิน องุ่นเริ่มดำแล้วจ้า ยายตุ๋ยเก็บไปกินตอนที่มันหน่วยเขียวๆ แต่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง มาอัปเดตบักองุ่นยายตุ๋ยอยู่ในสวน เริ่มดำแล้วจ้า อีกบ่โดนก็ได้เก็บแล้ว พุ้นน่ะ อยู่เทิงต้นไม้ไหมจ้า อยู่เทิงต้นสนพุ้น มองบ่เห็นดอก มันอยู่สูง ปีนี้ยายตุ๋ยสิบ่เก็บออกไปเบิดดอก สิจ่งไว้เทิงต้นมันนี่ล่ะ เอาไว้ถ้าให้นกกิน นี่ เดี๋ยวสิมาเก็บเอาหน่วยจั่งซี้ล่ะ เก็บเอา ตัดออกไปจักสี่ห้าพวง เดี๋ยวยายตุ๋ยสิเอาไปกินส้ม คืออยากกินส้มไหม กินส้มบักองุ่น นี่น้อยๆ นี่น้อยจ้ะนี่ นี่ส่ำนี่ล่ะ ในหลายหลาย ส้มว่าซั่น พุ้นน่ะจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งมันขึ้นไว้เทิงต้นไม้ดูล่ะ ห้อยมันต้นนี่เต้นอยู่พุ้น โอ้ อยู่สูงๆ พุ้นแหม นั่นน่ะ เอาไว้ไถนกกิน พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้า ทั้งหน่วยเขียวหน่วยดำ สุกบ่เสมอกัน ทางนี้ก็เขียวๆ อยู่ เดี๋ยวยายตุ๋ยสิหาเก็บเอาหมู่ที่มันซ้อนกัน สิเก็บเอาพวงที่มันซ้อนกันออกไป หน่วยเขียวๆ ก่อนนะจ๊ะ เอาหน่วยเขียวๆ ออกไป ปล่อยถิ่มตามกระเยิมเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาดูแลมันเลยนี่ เบิ่งหน่วยมันหน่อยๆ นี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังให้ มันส้มหลาย มีคนเขาแนะนำยายตุ๋ยว่านั่น ให้เอาน้ำตาลมาลดต้นมันพะนะจ๊ะ เขาว่านั่น เอาน้ำตาลฮอด 3-4 กิโลพุ้นเด้ เขาเจ้าว่า เอามาลดโคนต้นมันว่าซั่น ใส่น้ำ แล้วก็ลดจักสามสี่เทื่อก่อนที่มันสิเป็นหน่วยว่าซั่น เขาเจ้าว่า ยายตุ๋ยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกว่า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ คือตั้งท่าโดนคักโดนแน่แท้
How are you?
How are you? โอเค พ่อใหญ่ถาม
Mum say.
<laughs> โอเค พี่น้อง มื้อนี้ยายตุ๋ยก็ไปเก็บอันนั่นมาแล้วเนาะจ้าเนาะ ไปเก็บหมากไอ้องุ่นมา นี่
They've been grown enough yet.
<laughs> No, no. ยายตุ๋ยไปเก็บอันสิมาเนี่ยกินนี่แหละจ้ะ สิมากินส้ม คืออยากกินส้มหมากองุ่น หน่วยเริ่มดำแล้วเด้จ้า นี่ยายตุ๋ยไปเก็บมา หน่วยเริ่มดำแน่แล้ว ทั้งดำทั้งเขียวปนกัน น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเด้อ ป้า do you want to help me? Can you help me?
Well, pick the black ones off.
Yeah, Okay, you can do it. Help me. <laughs> ให้พ่อใหญ่ซอยเฮ็ด
Don't put green ones on there, do you?
Yeah, you can put green one.
Put the green ones on there.
Yes, yes. Yeah, do like this, look. พ่อใหญ่ว่าเอาหน่วยสีเขียวนำติว่าซั่นว่า ป้า I gonna eat this one with the fish sauce and salt, sugar. ให้พ่อใหญ่ซอย <laughs> สิได้จักหน่วยเนาะนี่ นั่งเฮ็ดอยู่นี่ผู้เฒ่า
What are these going to made up to be? Wine or fruit?
แม่นหยัง สิเว้าหยัง <laughs> สิเว้าหยังพ่อใหญ่ เอามากินนั่น เอามากินกับน้ำปลา เอาใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่พริกป่นจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เอ้ย มาสดเอาพี่น้องเอ้ย เว้ามานี่น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง อัน ยายตุ๋ยบ่เฮ็ดเอาหลายดอกจ้าปีนี้ มันหลายอันอยู่ในตู้เย็นยายตุ๋ยเฮ็ดอันเป็นน้ำองุ่นไว้ ยามนั้นยายตุ๋ยก็เอามาปั่นกินนะจ้า มาปั่นใส่กันกับไอ้พวกเป็นสมูทตี้เนาะ มันหลายหลายมันก็กินบ่ทัน บอกผู้ใดมาเอาเพิ่นก็บ่มาเอา อยู่ข้างบ้านเพิ่นก็มีอันต้นองุ่นมีแทบสิทุกคนน่ะพี่น้องเอ้ย แทบทุกบ้านนะโลดอยู่ ข้าง
What are these going to be
โอ้ คือบ่
at the end of the day?
What do you mean?
Wine.
No, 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 look.
Jam.
I'm going to eat this. พ่อใหญ่เราบ่มีหูจ้ะ สมพอเราฮ้องแฮง อันหูอัน ก็จักว่าแม่นอีหยังดอก โอ้ย บ่อยากสิว่า อันให้แต่กันนั่น ใส่หูกัน เราปวดหู เราว่าเราปวดหู เราเลยบ่อยากใส่แนวอันใส่ฟังหู
The ones what are black pull off easier.
Yeah, yeah. พ่อใหญ่เราบอกว่าอันสีดำนั่นหลุดออกจากขวดง่ายว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นแล้วเนาะ มันสุกแล้ว อันคันมันสุกคักๆ มันก็สิออกสีดำ ดำเหลี่ยมได้เลยจ้ะพี่น้อง คันมันสุกแล้วมันก็หวานแน่อยู่ อุ๊ย คันมันดำๆ นี่มันก็หวาน ยามยายตุ๋ยไปสวนนี่ ยายตุ๋ยสิไปดูดกิน ดูดกินนี่จ้ะ <laughs> แบบมันเอาบีบ บีบคือจั่งเฮากินหมากอีหยังกะ หมากหวายนี่จ้ะ ยายตุ๋ยสิเฮ็ดจั่งซั่นล่ะ
Have you washed these?
Not yet.
Ready to be
Not yet.
Eaten.
I'm going to wash after this. หาแนวให้ผู้เฒ่าเฮ็ด พ่อใหญ่เรากินข้าวแล้วจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่กินข้าวแล้ว ยายตุ๋ยก็กินแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคืออยากกินหมากส้ม หมากส้ม หมากแซว กินหมากส้มยามมื้อคืนนะพี่น้อง ที่แรกว่าสิตำแครอท ได้ไปคิดพ้อหมากอันองุ่น ไปเก็บหมากองุ่น พ่อใหญ่เราไปเฮ็ดตามาแล้วเด้อพี่น้องจ้า ไปเฮ็ดตามาแล้ว เฮ็ดข้างเดียว อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเขาว่าพุ้นละเบิ่งก่อน ให้ข้างนี้มันเข้าที่ก่อนว่าซั่นว่าคัน แต่ว่ามันก็พอมองเห็นอยู่เขาเจ้าว่า หมอว่าเนาะ ข้างหนึ่ง เฮ็ดก็เฮ็ดด้วยความทุลักทุเลเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวเว้าให้ฟังดอก แต่ว่าหมอบ่ได้เว้าให้ฟัง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวย่างบ่ได้เนาะ พ่อใหญ่ย่างบ่ได้ อันอยู่บ้านกับยายตุ๋ยนี่ ยายตุ๋ยก็มีแนวดึงลาวขึ้นน่ะเนาะจ้ะ บัดนี้บัดไปโรงพยาบาล
Be hard work.
No, it's not that hard. อันหมอเขาถามยายตุ๋ยว่านั่น เธอจับเขาย้ายไปหันไปนี่ได้จังใดว่าซั่นว่า ก็เลยบอกว่าฉันมีแนวยกอยู่ ก็เลยว่าจั่งซี้ มี บ่แม่นแนวยกหรอกจ้ะ เป็นแนวดึงขึ้น ดึงอ้อม เอาสายพานไปอ้อมข้างหลัง แล้วก็ดึงสายพานขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าเอิ้นโมลิฟ บัดนี้อัน
On a different colour.
ไว้สิ มันเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ยกว่าซั่นว่า บ่ยกก็แล้วแต่สิเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เขาเจ้าบ่ allow ที่สิยกคนไข้ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยใส่ จักว่าใส่แนวใด เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ยายตุ๋ยเข้าไปนำเนาะ เพิ่นบ่ให้ยายตุ๋ยเข้าไปข้างในนำ บัดนี้พ่อใหญ่ลาวบอกยายตุ๋ยฟังว่า เขายกลาวบ่ไหว เขาบ่เอาลาวขึ้นเตียง ปกตินี่ ผ่าตัดนี่เขาก็สิ หมอเขาบอกตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเนาะ เขาบอกว่า เขาสิฉีดยาชาหม่องตานี่ให้ลาว ฉีดยาชาใส่ตา แต่ว่าลาวสามารถที่สิมองเห็นผู้นั้นผู้นี้ได้อยู่ แต่ว่าลาวสิบ่มีความรู้สึกหม่องตาลาวว่าซั่นจ้ะ ยายตุ๋ยบ่ทันได้บอกเนาะว่าลาวไปผ่าหยัง เขาเอิ้นว่าอันแคตาแรคนะจ๊ะเนาะ อันเฮ็ดไปผ่าตา ไปลอกตานะจ๊ะ อันบัดนี้อัน เขาบอกว่าต้องฉีดยาชาแล้วก็ต้องนอนราบว่าซั่น นอนราบกับเตียงเลยว่าซั่น บัดนี้อันพ่อใหญ่ลาวมาบอกยายตุ๋ยฟังว่า เขาบ่ได้เอาฉันขึ้นเตียง
Hold on.
อ๋อ
What is it all on?
Yeah, okay. Can take off. อันเขาบ่ได้เอาลาวขึ้นเตียงพี่น้อง เขานั่งอันเอาเก้าอี้ เอารถเข็นสองอันมาใส่ว่าซั่น
Hold on.
Oh, thank you ป้า Okay, you can help me for this.
Thank you.
I have to say thank you for helping. แล้วว่าเขาเอาอันเก้าอี้ เอารถเข็นสองตัวมาใส่กัน เป็นอะไรโตนนะ เนี่ยเขาบ่ให้ยายตุ๋ยไปเบิ่งนำ เลยบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดกับลาว จริงๆ แล้วอยู่โรงพยาบาลก็ เขาก็น่าสิมีมาตรการ สิยกสิจั่งใดก็นั่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเขาว่าเขาบ่ยกว่าซั่นว่า พี่น้อง กินเบิดจานนี่ มื้ออื่นบ่ต้องไปไสล่ะ มื้ออื่น <laughs> นั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ พ่อใหญ่ก็นั่งเบิ่งแต่ยายตุ๋ยอยู่นี่ล่ะ เห็นบ่ นั่งยิ้มเบิ่งกันอยู่ซื่อเนี่ย <laughs> อุ้ย พ่อใหญ่ลาวชวนยายตุ๋ยออกไปเฮ็ดหมกมันแหมพี่น้อง ไปหมกมันอยู่ข้างนอกว่าซั่น ลาวว่า ลาวบอกว่าให้พาฉันออกไปข้างนอก แล้วไปหมกมันอยู่ข้างนอกกินเถาะเฮาว่าซั่นว่า แล้วพ่อใหญ่นี่มีไอเดียแท้ซั่นดอก ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาลาวออกไปข้างนอก สิลองไปเฮ็ดเบิ่ง สิไปหมกมันคือลาวว่าแหมจ้ะ เอาดังไฟใส่บาร์บีคิวเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็เอามันห่อกระดาษฟอยล์ ห่อกระดาษฟอยล์ แล้วบัดนี้เอาไปเผา เผาในหั่น ลาวว่าไปนั่งกินอยู่ข้างนอกเลยว่าซั่นว่า มันคือสิลูกทุ่งดีแท้ซั่นดอกว่า เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าพ่อใหญ่ลาวสิเฮ็ดจั่งใด ยายตุ๋ยยังบ่ทันได้เคยไปเผาให้ลาว ลาวอธิบายให้ยายตุ๋ยฟังเนาะ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่ง ยำกินข้างในพี่น้อง
Won't be eating all that plate full tonight, will you?
I can. <laughs> พ่อใหญ่ว่าสิกินเบิดจานนี้บ่คืนนี้ว่าซั่น กินได้เด้น่ะพ่อใหญ่
Sitting through the eye of a needle.
What? What do you mean? ยำในมันนำ <laughs> พ่อใหญ่ลง สิให้พ่อใหญ่กิน กินบ่
Thank you.
<laughs> บ่กินเลย
Don't I eat a spoon up, put that in my mouth. Put you off eating them then.
ในมัน ยายตุ๋ยยำกินในแล้วไหมจ๊ะ สุดยอดแล้ว บักนาวเรียกพี่แล้วจ้ะเด้อเนี่ย องุ่นยายตุ๋ยเนี่ย สุดยอดเลย พ่อใหญ่ลาวเห็นยายตุ๋ยกินลาว ยายตุ๋ยกินนั่น บักส้มดีอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวบ่กิน พ่อใหญ่ลาวบ่มัก เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปดังไฟ เผามันให้กินอยู่ข้างนอกเลยมื้ออื่น พ่อใหญ่ <laughs> Do you want to eat ปะ หืม หูกับบ่มีเนาะพี่น้อง วะ สายตาบ่ดีกับหูกับเสียน่ะพ่อใหญ่ก็ได้ สุดยอดเลยปะ พี่น้องเอ้ย บักนาวกับบ่ปาน บักองุ่นยายตุ๋ย
How many more grapes have you got left on the vine now?
ก็ a lot.
Have you got a lot?
Yeah.
If it rain, they'll get bigger.
Yes.
You haven't watered them yet.
No, I never water them. This year, I will live for the bird. อากาศกะจ้าว่าจังไดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว อันบ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่หนาวพ่อใหญ่ลาวก็หนาว บัดอัน
Brown gravy
หืม
you've got there. Sugar or vinegar?
No, this one is my fish sauce and sugar. สิมาใส่ vinegar จั่งใด บักองุ่นกะส้มคักบ่แฮงหรอก พ่อใหญ่ลาวถามว่า อันน้ำที่เธอใส่นี่แม่นน้ำอีหยัง น้ำส้มติว่าซั่น น้ำส้มจั่งใด แต่หมากอันนี้ก็จนว่าสิตาหลิ่วตาหลอดหรอก โอ้ย พี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยกินบ่เบิดดอก มันหลายคักโพด เดี๋ยวสิไปกินแนวอัดไว้ก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ <laughs> เพิ่นเอิ้นว่าอัดเปื้อนติจ้ะ อัดไว้เนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นก็สิแล่นเข้าห้องน้ำญาดกันกับพ่อใหญ่ล่ะมื้ออื่น
Well, we're back eat any of these.
He doesn't like to eat something like that. But I think I have to finish now.
<laughs>
โอ้ บ่ไหว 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 พอแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิกินต่อพี่น้อง ยายตุ๋ยกินซุมื้อล่ะ กินหมากองุ่น เดี๋ยวก็ตำบักแครอทแหน่ เดี๋ยวก็ตำแครอทแหน่ เดี๋ยวก็ตำบักไอ้ถั่วแหน่ เดี๋ยวก็กินหมากไอ้แบล็คเบอร์รี่แหน่ บักองุ่นแหน่ อยู่จั่งซี้ล่ะยายตุ๋ย ก็
Goodbye for now.
<laughs> บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิ เอาพ่อใหญ่เราไป ห้องเราเด้อจ้าบัดนี้ยายตุ๋ยก็สิได้ไป จัดการเฮ็ด ธุรกิจของยายตุ๋ยต่อ ก็สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยนี่เด้อจ้าเด้อยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เดี๋ยวพ่อใหญ่เราก็สิได้มาเฮ็ด อันนั้นอันนี้ให้เบิ่งให้เรา ได้ มีกำลังใจที่สิเฮ็ดวิดีโอต่อไปเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้าป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ